ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับกับผมก็อยู่ที่วัดป่าชัยมงคลอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้ก็มาทำบุญครับในวันเสาร์ห้าครับวันเสาร์ห้าเป็นวันที่ถือชาวพุทธถือว่าเป็นวันที่แรงนะครับทำมาค้าขายอะไรก็จะทำขึ้นนะครับ เป็นความเชื่อ วันนี้ครับกับผมรายการครับก็จะพามาไหว้ท้าวองค์ท้าวท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณโนครับ ที่วัดป่าชัยมงคล ครับซึ่งวัดป่าชัยมงคลครับก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานนะครับห้าองค์ครับวันนี้ก็เป็นวันไหว้พระครับ การไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ไหว้ด้วยเทียนหนึ่งเล่มธูปเก้าดอกดอกกุหลาบเก้าดอกครับ ท้าวเวสสุวรรณครับการไหว้ครับครั้งแรกก็ต้องนับถือก็ต้องตั้งจิตตั้งใจนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ ที่สั่งสอนเรามาครับ การไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็ถือว่าเป็นการขอลาภขอยศครับขอเงินขอทองครับ ต่อไปครับ ก็จะพามาดู พระยานะครับ พระมหาชัยยนาคราชครับที่ประดิษฐานณวัดป่าชัยมงคลแห่งนี้ ครับ ครับก็จะพาทุกท่านเดินเข้าไป นี้ครับก็เป็นที่ประดิษฐานนะครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับก็มีนาคราช รอบล้อมเคียงข้างกันครับ ถัดไปครับ จะมีพญาเต่างอย เต่าครับ ครับวันนี้เป็นวันดีขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาตามความมุ่งมั่นครับ